สวัสดีครับผมช่องของสุเดชนะ วันนี้ก็ สุเดช Modify อีกแล้วนะ <laughs> หลังจากที่ตอนก่อนเราใช้ตัววงจร เพิ่มแรงดันนะฮะสำหรับตัวพัดลมนะฮะอันนี้ก็เป็นพัดลมโซลาร์เซลล์นะแต่ตอนแรกแล้วก็ ใช้แสงกลางคืน แต่ช่วงนี้ก็ อากาศเริ่มแบบเย็นลงแล้วนะฮะอันนี้ตัววงจรที่ผมซื้อมา สามสี่ ชุดเลยอะ่ะก็คือมาลองต่อสลับไปมาดูว่าเราจะต่อ ด้านทางเข้าหรือจะต่อด้าน output ที่ออกมอเตอร์ ชุดแรกผมต่อออกชุดมอเตอร์นะฮะก็คือ ระหว่างก็คือออกจากตัวสวิตช์ ที่เรากดอ่ะมันก็คือจะใช้พลังแบตเตอรี่ซะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย พอเราได้แบตเตอรี่เราไปขยายมันอีกพัดลมเร็วขึ้น พอสมควรเลย แต่นี่ก็คือตัวช่วงแรกอะปรับไว้เยอะ <laughs> ปรับเพิ่มแรงดันไปเยอะ เพราะว่าแรงดันที่ออกมามันประมาณ พอแบตเตอรี่มันมีเต็มก็ประมาณสัก เก้าโวลต์กว่าๆเลยนะเก้าโวลต์นะฮะประมาณนั้นนะแปดโวลต์เก้าโวลต์มันก็เลยแบบพอเราขยายไปเป็นสิบสามโวลต์มันก็กินแบตเตอรี่มากขึ้นนั่นเอง มันก็เลยทำให้ว่าเวลาของมันก็ลดน้อยลงนะฮะใช่ไหมฮะเวลาเราใช้กลางวันไม่มีปัญหากลางวันนะโอเค แต่กลางคืนที่เราจะใช้เนี่ยมันใช้ไม่ได้นะฮะเพราะว่า มัน กระแสมันหมดก่อนนะฮะเพราะว่ามันดึงกระแสจากแบตเตอรี่ไปเยอะอ่ะรอบนี้ผมก็สลับด้านตัวนี้นะฮะตัว วงจรเพิ่มแรงดันเข้าไป ด้วยการที่ เอ่อ เอาแรงดันชาร์จเข้าไปเพิ่มนะฮะประมาณนั้นมันจะได้แบบจะไม่เพิ่มไม่เยอะ เช่นบอกไฟเข้า ถ้าบอกว่ามันชาร์จชุดชาร์จเนี่ย ของตัวเนี้ยมันชาร์จประมาณออกมาประมาณเก้าโวลต์อะไรเงี้ยฮะเก้าโวลต์เจ็ดโวลต์อ่ะประมาณนั้นเราก็เพิ่มไปอีกนิดนึงนะฮะเพิ่มอีกสักโวลต์สองโวลต์นะฮะให้มันมีแบบกระตุ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้น แล้วตอนนี้ก็คือ เอ่อพัดลมมันหมุนเร็วขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าพอมันมี แรงดันเพิ่มขึ้นเข้ามา input เหมือนกัน มันก็ input กับกระแสมันก็ผลักแรงดัน แต่ว่ามันไม่เปลืองเท่าเดิมแล้ว มัน ถูกแบบ แบตเตอรี่มันก็จะไม่โดนกินมาก เพราะว่าเราใช้ปลายทางเหมือนเดิมประมาณนะ แต่โวลต์มันมากขึ้นนิดนึงประมาณนั้นนะ ก็ ตอนนี้ก็เลยมาโมกันต่อ โดยวิธีการนะฮะ อันนี้เห็นไหมฮะ มีอะไรยาวๆมา <laughs> เนื่องจากไปเจอ แบตเตอรี่นะฮะ แบตเตอรี่อันนี้ ของรถของเล่นลูกนะฮะ รถของเล่นที่เป็น รถไฟฟ้านะฮะ แล้วก็รถเขาพังหมดแล้วล่ะ ตอนนี้เขาถอดทิ้งไว้ มันมี อันนี้ก็คือทิ้งไว้นานมากพอสมควร ก็แบบกระแสอะไรแทบไม่เหลือละ ของผมที่ใส่ตัวนี้พอดีเขามีรถไอ้มอเตอร์ไซค์ที่มันเป็นไฟฟ้านะฮะ มันเลื่อนเลื่อนอันนี้คุณจะมีเพลงเสียงเพลงอะไรประมาณนั้นมันมีแบตเตอรี่อยู่ข้างใน ตัวนั้นที่ผมเอาออกมามันเนี่ยที่ใส่อยู่ประมาณเจ็ดโวลต์นะฮะ เจ็ดจุดสอง โวลต์นะฮะ มันก็เป็น ยี่สิบ เอช อาร์ เหมือนกัน ตัวนี้ ยังเหลืออยู่ก็คือเป็น อ่า จริงๆมันก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะฮะ เจ็ดจุดสอง โวลต์ถึง เจ็ดจุดห้า โวลต์เห็นไหมฮะ แต่ว่าจุดเริ่มต้นที่เป็น standby เขาจะเป็นที่ หกจุดเจ็ดห้า ตัวนั้นก็ เริ่มต้นที่ เจ็ดจุดสอง นะฮะ แล้วก็กระแส หนึ่งจุดสอง แอมป์นิดเดียวนะฮะ เราก็สามารถที่จะเอามาชาร์จเข้าได้เลย ผมก็เลยเอามาต่อแทนตัวแบตเตอรี่เดิมมันนะฮะ แบตเตอรี่เดิมมันมันเล็กมากนะฮะ ตัวนี้ นะนี่ นี่แบตเตอรี่เดิมมันนะฮะ เป็นแบบนี้ ก็ตัวนี้ ไม่รู้ว่ากี่ H นะฮะ กี่ H อ่าไม่รู้ เพราะเราไม่ได้ ไปไม่เห็นรหัสมันข้างใน ก็เลย เอาตัวนี้มาใส่แทนนะฮะ เดี๋ยวดูว่า เราจะอยู่ได้นานขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะฮะ เพราะว่ามันชาร์จ ตอนแรกอะชาร์จไม่เข้า เราก็เปิดพัดลมไปด้วยครับ เปิดพัดลมไปด้วยให้มันมีกระแสไหลเวียน มันก็ สามารถที่จะชาร์จได้แล้วนะฮะ แต่ถ้าปิดเสียบเฉยๆอย่างเงี้ย เสียบเฉยๆมันไม่ติดนะฮะ อันนี้ตอนนี้ชาร์จได้เรียบร้อยแล้วฮะ ตัวชาร์จทำงานแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็ไม่มีปัญหา ไม่มีกระตุก ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะฮะ ก็คือใช้กระแสไฟฟ้า ตัวเนี้ยแบตเอ่อตัวชาร์จเนี่ย มันชาร์จสองแอมป์ใช่ไหมฮะ ชาร์จสองแอมป์ที่ กี่โวลต์วะ จำไม่ได้ด้วย <laughs> ชาร์จสองแอมป์ที่เก้าโวลต์นะฮะ
ฉี่เพราะไม่กดน้ำ
เก้าโวลต์นะฮะ มันใช้เก้าโวลต์ชาร์จเข้าไปสองแอมป์เข้าไปในตัวนี้สบายมากนะฮะ เพราะว่า เหลือๆอยู่แล้วฮะ ตัวนี้เขา Circle เขาใช้อยู่ที่ เจ็ดจุดสอง ถึง เจ็ดจุดห้า ก็ ตอนนี้ชาร์จได้พักหนึ่งแล้ว ไม่มีปัญหาเราเปิดใช้ได้เลย นี่ แต่รู้สึกว่าพัดลมมันแรงขึ้น นะฮะ นี่ เห็นไหมฮะ แรงขึ้นกว่าเดิมพอนิดนึงนิดนึงก็ไม่เยอะมาก เพราะว่าตอนนี้ถ้าบอกว่าผมเปิดเบอร์สามมันจะแรงกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยน ยังไม่ได้ซื้อไอ้ ไดโอดนะฮะเข้ามา มาจะซื้อไดโอดเราจะเปิดเบอร์สามได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะตอนนี้ยังเปิดใช้เบอร์สองอยู่ก็แรงขึ้นนะฮะ เดี๋ยวก็ มาดูกันว่าพอเราชาร์จเต็มแล้วเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย จะอยู่ได้นานข้ามคืนไหม ถ้าเราเปิดพัดลมนะ เราก็จะไปแปลงตัวข้างล่างต่อนะฮะ อันนี้เพื่อเอาไว้ใช้กลางคืน เพราะว่ากลางวันเรามีโซลาร์เซลล์อยู่แล้ว มีแสงแดด เราก็สามารถจะมาชาร์จเข้าแบตเตอรี่ได้นะฮะ แล้วก็ พอนี้มันก็จะหมุนเวียนว่า มากลางคืนมันจะใช้ได้นานขึ้นมากแค่ไหน เพราะจริงๆแล้วไอ้ตัวแบตลูกเล็กของเขาเนี่ย มันอยู่ได้ประมาณ เต็มที่เมื่อก่อนก็ห้าทุ่มนะห้าทุ่ม ถ้าผมชาร์จจนเต็มอ่ะมันอยู่ได้ประมาณห้าทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนบ้างบางวันนะฮะ นอกจากว่ากลางวันเราเปิดใช้อะทั้งวันอ่ะ กลางวันเปิดใช้มันจะไม่มีการชาร์จ มันก็จะน้อยนะฮะผมไม่เปิดไว้เป่า ตัวคอมตัวนั้นนะฮะคอมที่ว่า โหลดเอ่อขุดบิตคอย <laughs> อันนี้ขุดบิตคอยก็เลยเปิดเพราะว่ามันจะได้ไม่ overheat นะฮะประมาณนั้นก็เลยใช้ ตัวเนี้ยมันหมดนะฮะแบตเตอรี่กระแสมันหมดไปเลยเพราะกลางวันเรา แค่ใช้โซลาร์เซลล์ผ่านมันเฉยๆนะฮะ มีแรงดันผ่านมันแทบจะไม่ชาร์จเข้าไป มันก็เลยไม่อยู่ นั่นเอง ตอนนี้ผมเปลี่ยนใช้ลูกนี้ยังไงก็ อยู่ได้มากกว่าแน่นอนผมว่านะ เพราะมันเป็น ยี่สิบ เอช อาร์ นะ ดูนะ ว่าเราจะชาร์จเต็มแล้วจะใช้ได้นานแค่ไหน เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกทีสำหรับการ modify ครั้งนี้สำหรับพัดลมโซล่านะฮะโซล่า ก็ ก็จะได้ใช้งานมันตลอดได้เวลาเลย เราจะเรียกใช้มันตอนไหนก็ได้นะฮะประมาณนั้นชาร์จแบตเสร็จปั๊บเราก็สามารถใช้มันได้ยาวเลย โดยที่ไม่ต้องมาเสียบ อะแดปเตอร์อีกนะแต่ว่านานๆทีมาเสียบอะแดปเตอร์บ้างก็ดี เพราะว่ากระแสมันจะหมดไปอย่างที่บอกฮะพอนานไปเราใช้ตัวโซล่ามาก็จริง มันมาแค่กระแสมัน เท่าไหร่อ่ะ แอมป์กว่าๆกระแสแอมป์นิดเดียวฮะแอมป์กว่าๆแต่ถ้าบอกว่าเรา ชาร์จเข้ากับไฟบ้านมันสองแอมป์นะฮะก็กระแสมันก็มากกว่าแล้วมันสามารถให้มันประจุเก็บได้มากกว่านั่นเองนะตัวนี้ไม่มีปัญหาใช้ได้ผมก็ลองดูพักหนึ่งแล้ว สามารถที่จะเอามาเปลี่ยนแทนตัวนี้ได้เลย นะฮะ ประมาณนั้นนะแค่ เจ็ดจุดสอง โวลต์ก็เหลือเฟือนะฮะแล้วก็พัดลมมันแรงขึ้นด้วย เพราะว่ากระแสมันน่าจะสูงกว่าตัวนี้นิดหนึ่งไม่แน่ใจนะ คิดว่า เพราะเราไม่ยังไม่ได้วัดกระแสตัวนี้หรอก แต่ว่าเอามาแทนกันได้เลยนะฮะสำหรับใครมีที่ แบตเตอรี่ ของรถของลูกนะเก่าๆเอามาใช้นะฮะตัวนี้ไม่มีปัญหาใช้แทนกันได้นะฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนอัปเดตแล้วกันว่าพอผมชาร์จเต็มแล้วก็เดี๋ยววันนั้นผมใช้โซล่าชาร์จเข้าไป แล้วกลางคืนเรามาเปิดใช้กันดูว่ามันจะ ได้นานหรือเปล่านะเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูนะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้มันยังหน้าตามันขี้เหร่นิดนึงเพราะว่ามันหาที่ใส่ไม่ได้ มันก็ต้องยัดเข้าไปแบบนี้นะฮะยัดเข้าไปข้างหลัง ก็เอาผ้าเทปปิดไว้ก่อนนะฮะประมาณนี้ ก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะเราใช้งานได้ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดัดดัดแปลงกันต่อนะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็มีปัญหาเปิดใช้งานได้เลยนะฮะก็ตัวอะแดปเตอร์อะไรก็ไม่มีการกระชากไฟแวบๆแวบไปแวบมาใช้ได้นะฮะโอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาอัปเดตกันต่อว่า พอชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปแล้วเราจะใช้ได้นานมากแค่ไหนนะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับสำหรับสุดเด็ด DIY ครับสวัสดีครับพัดลมโซลาร์เซลล์ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ